ปูไปเลย
ฉันก็กดปิดปิดประตู
ใช่พี่ใช้ระเบิดเนี่ยระเบิดแล้วเนี่ยไอ้ระเบิดอย่างเยอะ
ปาเลยเนี่ย
ผมปาระเบิดก่อนเดี๋ยวนี้จะวิ่งไปปาระเบิด
ระเบิดไม่มีทุกประตูเลย
ใส่ครับ
เคลียร์ระเบิดเคลียร์ตายไป
พี่ก็เห็นแล้วระเบิด
ระวังระวังระวังมีแค่หมดระเบิดเยอะจริง
เออพี่ตาย
เคลียร์ระเบิดระเบิดดิ
พี่พี่พี่ระเบิดแบบ
เอาปะแป๊บตายใช่ไหม
อยู่ใกล้หอปลาหอได้ปลาปลาเลย
โอ้โหนะยากไปปะหอ
ตาย
เฮ้ยจุดเลยวะเฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ยระเบิดติดปะเนี่ย ระเบิดติด
เติมโดดมาแล้วเติม
สวยพี่เติ้งสวย
พี่จังหวะนี้
พ่อมึงปามีดไอ้เหี้ย
หนึ่งดัดหนึ่งหนึ่ง
ไม่หน้าบ้านเลย
เมื่อกี้ต้องต้องไปวางฝั่งนู้น มันสร้างตรงตรงนั้นแล้วอ่ะ
เข้าอยู่
ใช่ใช่
โดด
พี่มาหาพี่เลยชื่อพี่พี่อยู่อยู่
ได้ครับได้ได้ได้
อยู่ไหนวะเนี่ยแจ็คกี้
โดดล้มใครเอ่ย
แจ็คกี้อยู่ไหนเนี่ย
กำลังไปพี่แป๊บนึง
อ๋อแจ็คกี้ไม่ได้เอา ซี โฟ มาใช่ไหม
ครับล็อตแรกมายิงไงพี่
อ๋อโอเคโอเค พี่เดี๋ยวให้ปลาให้น่าจะอยู่ด้านล่าง
ช่วยกันยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
ต้องระเบิด
มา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 
บล็อกไฟอ่ะ
มามาของไปพี่แจ็คกี้เนี่ยหน้าที่พี่เนี่ยไป
จะไปแปะ
บล็อกไฟมันสองชั้นพี่หนุ่ม โดดไป
โอ้โอ้โอ้
ต่อนะพี่
เริ่มโดดโดดโดด
ตาบอกนะ ตาโอ้โห เดี๋ยวสองลูกปาไปคน ปาปาระเบิดปาอัดมากเลย
ตู้เอาระเบิด
ระเบิดพี่น่ะใช่ แต่ตาแล้วพอแล้วผม ได้แล้ว
เลือดมันสองให้กำแพงสี่มันเท่าไหร่วะแปด
น่าได้หรอไม่มีใครยิงพี่ป่ะ น่าจะโดนอยู่บ้านสองลูก
ยิงกด
โอ้ยยิงแล้ว ไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ไม่มันนับมันนับจากสี่เป็นห้าเลย
ไดนาไมต์แจ็คกี้
ฮะ จากสี่เป็นห้า
จ่ายนะ มันมันตีสี่ไม่มีแล้วมันทองมามันก็อัพเลย
ก็รอทีเดียวไง
เราใส่ของให้ดิ
มาหาของไหมเปล่าพี่
ใช่ใช่ของไหม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงป้ายโฆษณา W พี่แจ็คกี้มีระเบิดควันเลยแกนแกนเลย
ไม่ไม่ไม่ได้เอาของนะ
เดี๋ยวไม้ไหนพี่แท็กเดี๋ยวไม้พี่หนุ่มอ่ะเดี๋ยวไม้พี่หนุ่มไหน
ตรงปิ้นตรงปิ้นตรงนู้นดิไปไม่ได้เอามาแบบนี้
บ้านระเบิดหน่อยพี่แจ็คกี้พี่มีระเบิด
มีแล้ว
ระเบิดแก๊สพี่เลย
พี่ไม่ได้กูส่ง
เอาไปหมดเลยเหรอไม่ใช่ที่ได้สี่ลูกใช่ไหม หรือหมดแล้ว
พี่หนุ่มจะห่อได้ป่ะฮะ
ใช่ใช่พี่อยู่ห่อละ
โอเคฮะ
โอ้ตาย
กำลังระเบิดอยู่พี่แป๊บนึง เดี๋ยวไปเอา ที เอ็น ที พี่หนุ่มก่อน
โดดแล้วนะ
ต้องใหญ่เลยนะต้องใหญ่เลยนะ เฮ้ยประตูนอกประตูนอก
อยู่หออีกมีคนอยู่หออีกคน
เฮ้ยแท็กใครวะ
คน
ยิงยิงชุดส้ม ส้มพี่ระวัง
สวยพี่เติ้ง
สวยสวยไปไปเข้า
ระวังนะระวังระวังคนระวัง
ถอยเด้อถอยเด้อ พี่ฉันมีไอเนี้ยระเบิดแก๊สนะ ให้ปาบอก
ใครวิ่งมาใครวิ่งมาใครวิ่งมา
อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวพี่ลงได้
นั่งล็อกมันเลยฮะ
มาเยอะไอชิบหาย
หมด
หมดแล้วหมดหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็นยิงไว้ยิงไว้
เฮ้ยแท็กใครวะ
เข้า
ส้มพี่ระวัง
ตายล็อกไปแล้ว
สวยพี่เติ้ง
พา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 เข้าใน
ระวังนะระวังระวังคนระวังมีคนมีคนหลังรถมีคนหลังรถมีคนหลังรถ
พี ดับเบิลยู มีที่อื่น พี ดับเบิลยู มีที่อื่นเข้าในบ้าน
มีตัวมีตัวมีตัวหน้าบ้านมันหน้าประตูทางทางประตูแตก หนึ่ง
ไปไปไอโดโดพี่ผมอาร์มแล้ว
พี่ฉันมีไอเนี้ยระเบิดแก๊สนะ ปาบอก
ใครวิ่งมาใครวิ่งมาใครวิ่งมา
เฮ้ย
พี่นุ่ม
อะไร
ผมพาบันไดมันแล้วมันขึ้นไม่ได้แล้วฮะ
โอเคเดี๋ยว
เจอระเบิดพอดีเลยลูกนึง
เพิ่มซ่อมตัวเองนี่ลักกี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างบน
อะไรโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปัก
สวยสวย
เดี๋ยวพี่จะ
ซ่อมตัวเอง
เอาเอาพี่มามีนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
มีระเบิดไปลูกนึงพี่ผมอ่ะ
มันรู้ผมผมต้องย้ายผมต้องย้ายก่อน
พี่ผมมีระเบิดไปลูกนะ
ผมย้ายก่อน
เอาของใครเอาของใครเอาของใคร
พี่เดี๋ยวพี่ไปเอาของใคร
ผมย้ายของ
ไป
ได้ได้ได้
วางกลับเข้าที่เดี๋ยวผมที่ผมเดี๋ยวไม่ได้เอาปิดตรงนี้ก็
ลงลงรถมันไม่มีพี่ลงรถมันไม่มีเตรียมผมดูแล้ว
ใครได้เอาของใครเนี่ย
กำลังกำลังไป
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอา
พี่ย้ายเหรอ
ย้ายย้ายย้าย
พี่เข้าไปได้พี่ไปเอาเลยนะ
ผมไงรู้ตายไม่ได้มันน่าจะเจอรถเลย
เอาขับเข้ามานี่เลยขับเข้ามาขับกลับไปที่บ้านเลยเราล็อกไว้ทั้งหมดเลยเราอยู่ตรงนั้นใช่ปะงั้นเดี๋ยวพี่จะไข่ตรงนี้
เพราะมันเจอแล้วมันเจอรังแล้วเตียงเราไม่มีแล้ว
สร้างเตียงเลยไปสร้างเตียงก่อนเลยถอยย้อนไปสร้างเตียงเลยใกล้ๆเลย
ไปใกล้แฮทเลย
เออคุณแล้ว
โอ้ยเลือดสามเลยยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนเว้ยยิงไม่โดนเว้ย
รอด
ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เติ้งรอดพี่เติ้งรอด
พี่เติ้งเนียนพี่เติ้งเนียนทีนี้พี่เติ้งก็
พี่เติ้งมีระเบิดป่ะเออ
เฮ้ยมีตัวมาแล้วมีตัวเข้าไปมีตัวเข้าไป
กำแพงแตกกำแพงแตก
เดี๋ยวมาไข่ตรงนี้ทีเดียวเลย
โอเคโอเค
โอเคโอเคข้างบนปลอดภัยแล้ว
พี่เดี๋ยวผมโยนระเบิดขึ้นไหม
ไอ้โดดลงมาอีกวะ
ผมผมผม
มีน่าจะมีสองคนวิ่งมาที่รถนะพี่จากทาง E กับ W มันมีคนยิงลูกซองอยู่
สองคนนะ
พี่พี่ไม่
นี่พันพันยาให้พันยาให้
บอลจะโดดมาบ้านเหรอ
ยิงผม
ไปเกี่ยวข้างนอกเปล่า
มันยิงจากข้างบนนะโอ้ยนิดเดียวเองมันไม่มันขึ้นข้างบนไม่ได้พี่หนุ่มตอนเนี้ยโดดยังไงเกี่ยวใหม่ฮะ
อะไรพี่
ผมถึงก็ไม่มีคนแล้วตอนแรกอะ
พวงไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ระเบิดระเบิดวะ
อะไรวะระเบิดแก๊สปะเนี่ย
ข้างไว้
มันมันจะเปิดประตูปะวะเฮ้ยพี่ล็อกประตูหน่อยช่วยล็อกประตูหน่อยผมว่าไม่เปิดประตูแน่เลย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
รับเราไว้นะ
อ๋อไอ้โดนโดน
มีคนนี้ โดดเข้ามาที่เราเข้ามาอยู่แล้ว
ตายไอ้ตัวที่เดี๋ยวตายแล้ว
นี่มีที่ป้ายพี่บิวบอดบิวบอด
โดนจริง คนตีมันโดนให้ผมลงตลอด
เจอตัวนี้โอ้ยตัวข้างนอกเยอะมากพี่
ที่เห็นมันยิงอยู่
ตัววิ่งมาตัววิ่งมา
แต่ว่าผมหาศพไม่เจอว่ะ
ใครตายวะ
นู่นนู่นนู่นใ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 นกำแพงในกำแพงเฮ้ยมีตัวมาอีกมีตัวมาอีก
เดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวน็อตยิง เข้ามุมแบบนี้
ไม่
ไปเลย
พี่
พี่มีตัวมา
ปั่นปั่นประตูอยู่ไข่ประตู
มีร่มมีร่มไปไม่ใช่ร่มเรา
ตายหัวแตก
มันมี
ไม่ไม่ใช่ผมผมผมเข้าบ้านมาใช่ใช่ เอาไอ้ตัวนึงมา เอาตัวนี้ไปเล่น
เฮ้ยมีร่ม
มันโดดร่มมันโดดร่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เฮ้ยมันไอ้ตัวโดดร่มไป
เหลือใครเหลือผมกับแจ็คกี้เนี่ย
ผมไม่มีปืนปืนไม่มีมีลูก น็อตตายไหม
เรียบร้อยโดนระเบิดตาย
โอ้ยไม่มีปืนแย่แล้ว
หมดไม่มีใครเฝ้าแล้ว
ไอ้เหี้ยใครโดดพร้อมกูเนี่ย
ขึ้นมาจ้า ขึ้นมาจ้า
เฮ้ย แล้วมันเดินมายิงผมเลยไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่ใช่แล้ว
บอกขึ้นมาจ้าพี่ขึ้นมาจ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยู่บนหลัง
ข้างในบ้านสองตัวนะพี่ ล่าสุดข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง
เราอ่ะไม่มีใครแล้วพี่ มีแต่มา
ปืนอยู่ไหนเนี่ย
ปืนอยู่ข้างในหมดเลย
ลังอยู่ข้างในพี่ตายหมดหมดแล้วข้างในประตูอ่ะ
ปืนอยู่ข้างในหมดเลย
หมดแล้ว
กำลังวิ่งกันไปอยู่
เออเปิดประตู
ไม่มีปืนยิงมาทำอะไรไม่ได้
ประตูไหนวะเนี่ยประตูใหญ่ปะวะ ไม่ไม่พี่จะต้องไข่ไง แล้วไอ้เหี้ยเสี่ยวข้างบนด้วย
เกิดบ้านไปเอารถกันนะ ไอ้เคียโน่ยิงนะยิงเหี้ยเกิน
เข้าไม่ได้พี่โดนดักหมดแล้ว
เคยเกิดตรงๆสักที
แต่ผมลงบนหัวบ้านเนี่ย
อ่าถูก
ไปแล้วสองอารัตก็
ผมผมผมอันนี้ผม แต่ถึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวบอกอีกที
เอาทุกคน
ผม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 กระโดดมามาเอาของ
เริ่มมีเสียงเริ่มมีเสียง
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่หนุ่มโดดจริงๆพี่หนุ่มโดดจริงๆโอเค
เหี้ยเอ้ย
ตายไปแล้ว
มันตายมันตายมันตาย
ใช่มันตายผมก็ตาย
อ้าว
บอลตายเหรอ
ตายพี่
แต่พี่ลงมาได้พี่ลงมาได้
โอเคฮะผมโดดตามลงไปพี่หนุ่ม
ไม่นะคะ
ก็ไปห้องลงไม่ได้
เข้ามาเล่นในบ้านพี่ตอนเนี้ย
พี่ดับทิ้งดึงปืนอะไรผมผมดึงปืนอะไรดึงปืนอะไร
ห้องประตูผมประตูห้องเดียวใช่ไหม
ครับครับแต่
ไม่เป็นไรของไข่
ไอ้นี่มาเข้ามาแล้ว
และทีเนี้ย
ตกมาตกมา
เอ๊ะ
ไอ้เนี่ยตกไอ้ของไข่
ถ่ายเข้าบ้านแล้วพี่
มันมีของขายอยู่หน่อยนึงพี่อยู่ในกล่อง
เอาบ้านแล้วพี่ไม่เหลือใครเหลือผมกับแจ็คกี้เนี่ย
ผมไม่มีปืนไม่มีลูก
ก็อยู่หลัง
หมดไม่มีใครเข้าแล้ว
ใครโดดของกูเนี่ย
ขึ้นมาจ้าขึ้นมาจ้า
ต้องเดินมายิงผมเลยไอ้เชี่ยนี่แม่งไม่ใช่แล้ว
บอกขึ้นมาจ้าพี่ขึ้นมาจ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยู่บนหลังคาหรือจะลงเนี้ยให้ให้คนนั้นบอกบอกบอกตัวเองนะ
หน้าบ้านไม่มีใครเฝ้าแล้วพี่ตรงบันไดขึ้น
ปีนบันไดขึ้นไปก็ตายอ่ะ
เสื้อฟ้าเนี่ยเสื้อผม
ปีนบันไดขึ้นไปก็ตายอ่ะปีนขึ้นไป
ไม่รู้ว่าผมก็ต้องล็อก
ข้างในบ้านสองตัวนะพี่ข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง
เอาดูไหนนะมีแต่ไม้
ปืนข้างในหมดเลย
วางอยู่ข้างในพี่ตายหมดแล้วข้างในประตูอ่ะ
ปืนข้างในหมดเลย
หมดแล้ว
เราวิ่งเข้าไป
ที่เคยดีทำไม่ได้
มึงเป็นคนใหญ่ผมรู้มึงเป็น
เปิดบ้านเดี๋ยวยิงเหยียบเลย
เข้าไม่ได้พี่โดนดักแล้ว
เดี๋ยวผมก็ไปบ้าน
คนโดดมีคนโดด
ผมผมผมอันนี้ผมแต่ถึงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวบอกอีกที
เข้าบ้านหน่อยเข้าบ้านหน่อย
บ้านอ่ะใครโดดบ้านอ่ะ
ผม ผมผมผมกระโดดมามาเอาของ
สั่งได้อ่ะ
เข้าบ้านอีกแล้ว
รถตึงอ่ะ
ล็อกฟิกอะ
พี่ดับยิงสไนปะ
ใช่ไม่ใช่มันยิงมัน
ผมไม่ยิงอยู่หน้าผมเนี่ย พี่รับอยู่หน้าผม
เอ๊ะเอ๊ะไป
เลยเลย
มันเอ้ยมันเออ
มีมีคนโดดล่มระวังด้วย
นี่ป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเปล่าเนี่ยเอาดิเรียกมาดิสัตว์วางมวยกูไอ้ควยเนี่ยพี่ยิงมันเห็นป่ะเนี่ยยิงมันกระโดดกระโดดกระโดดแล้วพี่ไปหาพี่อ่ะเจอนี่แล้ว
พี่ยิงตรงรถได้ไหม
เดี๋ยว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 ผมวิ่งตามมันอยู่นี่นี่นี่ยิงมันนี่ตัวเปล่าตัวเปล่า
แค่เข้าพี่เติ้ลแค่เข้าแม่งยังอยู่
แล้วมันก็ไม่นี่ตัวไปดูลังเลยนี่ไอ้
ไปปะเอาไป
รับลองนอนนอนดูดิเนี่ยหยิบหยิบหยิบกระเป๋าตังค์ได้ปะเทเลย
เลย กระเป๋าตังค์ไม่ได้หรอกไม่ถึง
นอนที่นอนนอนนอน
เทคยืดเทคยืดเวลาหน่อย
ถึงพี่หนุ่มถึง
ถึงเออหยิบขึ้นไปเลยของเราเลยสักที่
ปีนขึ้นได้ป่ะแบบแบบอันนี้
ไม่ได้เลยหัวหลุดเลย
แบบสวยสวย
จริงป่ะสวย
เดี๋ยวพี่ดูให้โต้
ไอ้เดินดับมองหาเลยมองหาเลยหา
จานมันขึ้นได้ป่ะ
ขึ้น
ขึ้นได้ขึ้นได้ป่ะจาน
ยิงมันได้โด้
อ่ะได้ป่ะ
ได้ได้ได้
สิบวิห้ายี่สิบวิ
ไอ้เหี้ย
สิบวิ
ใครกระเป๋าพังเลยสัตว์เอากระเป๋าเอาของใส่กระเป๋าบอล
มันปิดประตูไปแล้ว
อ้าว
เทคแล้ว
เอาไงพี่เทคเทคไม่เทค
เทแล้วเออเทแล้ว
สวยผมล็อกผมล็อกผมล็อก
ตายตายตายพี่ยิงต่อยิงต่อหน่อยประตูเปิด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 
ไหนเปิด
ไปดิขึ้นดิขึ้น
เลือดมันโลจัดเลือดมันโลจัด
เอาไงพี่
เรามองอยู่นะ
เฮ้ยมันฉีด Phoenix Tear มันฉีด Phoenix Tear
ไปขึ้นไปช่วย
พี่ระวังพี่ระวัง
มันมีนอนยิงอยู่
โอ้ยมันวิ่งมันอยู่ตรง
มันรูรูไหนยิงได้ไหมพี่
พี่พี่ของไข่ยังอยู่นี่ป่ะน่าจะไข่
สวยจบแล้ว
เตียงมันนะเตียงมันไม่น่ามีแล้วล่ะ
รอดรอดมาได้รอดมาไอ้เหี้ยไม่
ได้เหรอ